เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV อัมพวากะทิแท้100%
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง 3 ท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ตงทงครับ
อรุณสวัสดิ์นะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และอัมพวากะทิแท้ 100%อุ้ยอาจารย์
ว่ายังไงล่ะลูก
เหมือนอาจารย์ทุกคนเลยวันนี้เป็นธีมวันครูเหรอครับหรือว่ายังไง
วันนี้จะมาประชุมบอร์ด
วันนี้ประชุมบอร์ดผู้บริหาร
อ๋อโอ้โห
แข่ง
ที่จะ
บอล
มวย
เปลี่ยนพิธีกรใหม่
ประชุมนี้ต้องยกเลิกเด็ดขาดไปเลยฮะผมอยากจะถามคณะกรรมการว่าในนี้มีใครสักมหาอุดอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ใช่ไหม
สักมหาอุด
มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรเพราะวันนี้แขกรับเชิญของเราครับมาจากมือปราบมหาอุดนั่นเองผม
เมตตามหานิยม
เออ
ก็เลยลองเกิดลองถามดูเผื่อมีใครสักยงสักยันต์วันนี้แขกรับเชิญของเราครับสองท่านนะครับนั่นคือแอปเปิลลาพิสลาและพี่ส้มเช้งบุญญาวาน
อ๋อ
ครับตัวลมเปล่าวะ อุ้ยตาย สวัสดีครับส้มเช้งสวัสดีครับแอปเปิล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ส้มเด็กมากเลยตอนนี้เรียกน้องยังได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเด็กเลยอ่ะ
น้องแม่สิคุณ สวัสดีค่
เออทำไมเด็กเนอะส้
สวัสดี
ะ
มเช้งยิ่งเจอยิ่งเด็ก
ค่ะน้องส้ม
โอ้ยเด็ก
ตลอด
โอ้เด็ก
ค่ะพี่
มาก
มาก
ทอง
ส้มเช้งแอปเปิ้ลยังไงล่ะมังคุด
ตัวเต็มตัว
พูดถึงเรื่องมือปราบมหาอุดบ้างดีกว่าครับโอ้ในเรื่องตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
ใช่ คือจะเล่นเป็นแม่ลูกกันจะเป็นอารมณ์แบบว่าสอดรู้สอดเห็นไปไหนไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันมีอยู่สอง EP ที่เราสองคนไม่ออกแล้วคนก็มีเม้นต์มาถามว่า
ครับ หายไปไหน
สองแม่ลูกไปไหนสองแม่ลูกไปไหน
ซึ่งคนเมนก็คือ
เราเม้นเอง
เราเอง ฮะ
อยากมีกระแส
แต่สนุกนะละครเรื่องนี้พระเอกโดนยิงนะมีคาถาเสกมา
มา ครับผม
อุด
กระสุนผุดออกมาได
ใช่
CG
้ไม่ตาย
CG สวยมากค่ะมีแบบว่า
ทุกเรื่องเหมือนกันนะเรา
ดู
slow ลูกกระสุน
ดูทุกเรื่องเหมือนกันนะเราอะ
ดู อุ้ยแฟนช่องสาม
อ๋อไปได้ อยู่แล้วครับมาพูดถึงเรื่องทำอาหารบ้างดีกว่าพี่ส้มเช้งได้อยู่
ค่ะ
เขาลือกันว่าพี่ส้มเช้งทำกับข้าวอร่อย
แล้ว
เออ
มาก
ใช่
ใช่
อดีตค่ะ
อ้าวแล้วปัจจุบันล่ะฮะ
อ้าว
นั่นน่ะสิ
อ้าวยังไม่ได้เข้าครัวเลยครับปัจจุบัน
คือ มันห่างครัวมาเยอะเพราะว่าตอนหลังเนี่ย
อ๋อ
วิทยายุทธน้องสาวรับไป น้องสาวทำอาหารเก่งทำอาหารอร่อยมาก นานๆไปคว้าทีนึงก็แบบเค็มกันทั้งบ้าน
อุ้ยเหรอฮะติดเค็มไปแล้ว
บอกเลยอร่อยถูกใจตายถูกตัดแน่
แอปเปิลบ้างดีกว่าเรื่องทำอาหารเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ทำได้ค่ะแต่ว่าแอปเป็นคนไม่ทานเผ็ดดังนั้นอาหารที่จะมีรสเผ็ดหรือใส่พริกแอปจะไม่ถนัดเลย
เอาละวันนี้เราสบายแล้ว
เอาละคณะกรรมการสบายแล้วโอเคครับทั้งสองท่านพร้อมนะครับพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยคร
พร้อมค่ะ ไปค่ะ
ั บ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับถ้าใครตอบคำถามของเราถูกนะครับคุณจะได้เลือก CMC นะครับเป็น วัตถุดิบในการทำเมนูอาหารของเราวันนี้6อย่างผู้ที่แพ้จะได้เลือกแค่4อย่างและทั้งหมดที่เลือกมาเราจะต้องเอามารวมกันแล้วใช้ทั้งหมดเลยฮะทั้ง2ทีมนะครับผม
โอเคค่ะ
มาครับเมนูปริศนาทายภาพ
ว่า
โอ้เป็น จำให้ดีนะครับว่ามีอะไรบ้างและคำถามของเรามีอยู่ว่าอะไรในนี้
ปลาแซลมอนสอง
มีแค่หนึ่งภาพครับใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้
เชื่อเราหรือเปล่า
หนูว่าซี่โครงหนูว่าซี่โครง
เลยครับ พี่ส้มเช้ง
เมื่อกี้แอบไปเห็นคือมีแซลมอนสองสามที่แล้วก็มีซี่โครงแต่ที่แวบไปเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีอันเดียวหรือเปล่า หมูสามชั้น
อุ้ย
ถูกต้อง อุ้ย
ตาไวเนาะ
พี่แวบเร็วมากแอปเปิลงงอยู่เลยใช่ไหมเมื่อกี้
ตาไวหูไว งงอยู่แล้วเมื่อกี้กำลังแบบดูภาพคู่อย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นพี่ส้มเช้งมาเลือกก่อนเลยครับ6อย่างครับวัตถุดิบ CMC ให้ปาล์มครับโอ
โอ้โหเล่นของซะด้วย
้ย เล่นของซะด้วย
ปกติถ้าเกียร์ไม่เขย่า
อย่าเขย่าไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ยกเขย่าได้
จับได้เลยใช่ไหม
จับเลยครับ อันแรกเป็น เส้นจันทร์
โอ้
อันที่สองเป็น เต้าหู้ไข่
เฮ้ยได้เออ
โอ้
หรือว่าอันที่สามเป็น มะเขือเปราะนะ
ไว้
เลข3ครับพี่ อันที่สี่เป็นหมูสามชั้น
เออ
อันนี้ครับ
เต้าหู้หมูสับ
โอ้โห
อันนี้โอ้โห
ยังงงอยู่เลย
เส้นแก้ว
โอ้ยสองเส้นแล้ว
เส้นจันทร์และเส้นแก้ว
สองเส้นแล้วพี่เป็นเด็กเส้นแน่นอน อันสุดท้ายเป็นโอ้โหผักกาดขาว
อ่ะ
อ่ะ
ได้อยู่
ขอบคุณครับ
ผักกาดขาว
ค่อยยังชั่วค่อยยัง
พี่ส้ม
เต้าหู้หมูสับ
ชั่ว
แอปเปิ้ลค่ะ4อันค่ะ
หาอยู่ว่ามัน
อันแรกเป็น แตงกวา อันที่สองเป็น <laughs> บวบ <laughs> อันต่อไปเป็นดีขึ้น ปลากระพง นี่ดีอันนี้อันสุดท้ายครับ
บวบแตงกวาและปลากระพง
ปลากระพง
เปลี่ยนตำแหน่งหยิบบ้าง เป็นเส้นใหญ่
โอ้ย
เส้นจันทร์เส้นแก้วเส้นใหญ่
อ๋อแล้วเอาละครับและ10วัตถุดิบที่พี่ส้มเช้งและก็น้องแอปเปิลและจับขึ้นมาได้นั้น มีดังนี้นะครับแหมและกติกาใหม่ของเราก็คือ แต่ละคนเราก็ต้องเอา10วัตถุดิบที่จับมาได้นั้นถ้าเป็นอาหารนะครับผม แต่ที่หนักใจก็น่าจะเป็นเส้นที่จับมาได้สัก3เส้นเลยทีเดียวแหมเดี๋ยวเราก็รู้กันละครับว่าระหว่างพี่ส้มเช้งและก็น้องแอปเปิลเนี่ยสองคนนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างอ่ะเบรกหน้ารู้กัน
บวบ โอ้โหจะทำอะไรเนี่ย
อะไร
บว
บวบกับแตงกวาค่ะ
บเต้าหู้ไข่อยู่นู่น
แต่นี้เส้นแก้วของพี่ส้ม
หมูสามชั้นเส้นแก้วเส้นจันทร์
เอาอัน เล็กอันใหญ่ก็ได้อันเล็กใช่ค่ะเราไม่เคยกินอะไรเกี่ยวกับบวบเลย
เส้นจันทร์นี้เปล่ะคะ ผักกาดขาว
กัดขาอยู่นี่ค่ะ
คือถ้าความเก่าแล้วน้องสู้เราไม่ได้อยู่แล้วทั้งความเก่าและความแก่เฮ้ยเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเราเหนือกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะคะ ว่าคณะกรรมการจะต้อง ตกตะลึงพึงเพลิด แป้งข้าวเจ้า
อาจจะเป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบคั่วๆแบบออก feel แบบ
แป้งมันแป้งข้าวเจ้า
คล้ายๆผัดไทยหรือแบบ คั่วแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องลองดู
แป้งมันข้าวเจ้า ต้องใส่ชูยังไม่รู้เลยจะทำอะไรอ่ะยังนึกไม่ออกเลยอ่ะผัดไทยแกอยากกินอะไรวะ
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่ ทิพยประกันภัย
อลหม่านจาน
กลับไปช่วงที่ 2 ของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม
โอ้ยเลิศนะ
ไลฟ์รีและทิพยประกันภั
ขอบพระคุณค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆ ช่วงนี้เราจะมีตัวช่วยให้แต่เห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยทำอาหารเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ
เรา challenge ไปเลยดีกว่า
Professional
ไม่ต้องมีตัวช่วยไม่ต้องจับอะไรทั้งนั้นช่วยตัวเองทั้งสองคนเลย
ฮะ
เย
ลงมือทำเองนะค้รับไม่มีใครปฏิเสธด้วย
ได้ ได้
เออ
ไม่มีใครปฏิเสธด้วย
ปฏิเสธค่ะ
เอาจริงเหรออยากได้เหรอ
อยากได้
ไม่เราตบมือไปแล้วปฏิเสธไม่ทัน
ก็ ว้ายตายแล้ว
สรุปนะครับวัตถุดิบหลัก10อย่างที่เห็นเนี้ยสองผู้แข่งขันแล้วก็จะต้องใช้เหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องใช้ทุกอย่างด้วยทั้งพี่ส้มเช้งและก็น้องแอปเปิลแถมยังตกลงกันเองว่าจะไม่ขอตัวช่วยใดๆเลยเรามาดูกันว่าเมนูวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรโดยที่กรรมการทั้ง3ท่านของเราต้องนั่งดูด้วยใจระทึกกันละครับคราวนี้
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะเป็นอย่างไรนะไปชมกันเลย
มา
เริ่มเลยครับ
ทำอะไรกันก่อนค่ะเร็วเร็ว
20 นาที เริ่มได้เลยฮะ
เวลาจะหมดแล้วค่ะเร็วเร็วพี่ส้ม
เริ่มได้เลยครับ
พี่ส้มอย่าหยุด
กรรมการห้ามลุกไปไหนทั้งนั้นนะครับเราจะไม่มีการช่วยเกิดขึ้นนะครับวันนี้
ว้ายตายแล้ว
โอเค
โอเคนะฮะ
ส้มแล้วส้ม
เปิดไฟให้หน่อยสิเปิดยังไงอ่ะ
เปิดไฟ
อันนี้ถือว่าเต็ม
เนี่ยครับสปอตไลท์ก็เยอะอยู่ฮะ
ปาล์มมึงอย่าช้ามึงอย่าช้ามึงอย่าช้า
เป่ะ คนละไฟคนละไฟ
เอากระดูก
เอาละครับระหว่างน้องปาล์มละเปิดไฟให้พี่ส้มเช้งแล้วก็แล่ปลาไปก่อนนะครับผมและน้องแอปเปิลแล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปในกระทะแล้วล่ะครับ
พี่ส้มจะทำเมนูอะไร
โอเค
แอปเปิ้ล
ครับ
ทำเมนูคือ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ราดหน้าราดหน้าตาซี่
ค่ะ
ไม่ได้ทำเมนูอะไรครับ
แป้งทอดจะเอาพวกนี้ไป
ส้มเช้งที่เราสั่งไว้เมื่อไหร่จะ
ชุบแป้งทอด
เอาปลาไปชุบทอดก่อนค่ะแต่
ได้กินมั้ง
ค่ะ
ถ้าไม่ทันเดี๋ยวลองดูกระทะร้อนเลยลูก
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมขานี่คือการแข่งขันแห่งมวลมนุษยชาติไม่เคยมีการ challenge แบบนี้มาก่อน
ใช่ครั้งแรกเลย
คือกรรมการไม่ลุกไปด้วย
ไม่รู้ด้วยว่าเขาทำอะไรให้เรากิน
ไม่ดู หลับหูหลับตากินไปเรา
เออเฮ้ย
อยากจะรู้นักที่เขาลือกันว่าส้มเช้งฝีมือทางของเขาไม่เป็นสองรองใคร
ใครลือ
ใครลือ
ผัดไทยเอามาพูด
นี่
ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับแอปเปิลแล้วก็พี่ส้มนะครับมีตัวช่วยอย่างดีครับเป็นน้ำปลาร้าเข้มข้นตราแม่
ครับ
ไม่ใช่
ประนอมนะครับผมจะบอกเลยว่าเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกนะครับสะอาดไม่ใส่สารกันบูดนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า
อ๋อ
ใส่ไปเลยแล้วกัน
รสชาติเข้มข้นมากๆที่สำคัญกลิ่นไม่แรงนะครับแล้วก็ไม่เค็มจนเกิน
เดี๋ยวไม่ทันเวลา
จม
ไปถูกปากทุกคนแน่นอนครับ
รอด นี่
ครับเรามาต่อกันที่ครัวพี่ส้มเช้งนะครับ ก็เอากระทะหมูสามชั้นนั้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ตั้งกระทะใหม่รอเลยล่ะครับผมและหมูสามชั้นของน้องแอปเปิลแล้วก็กำลังสุกได้ที่เลยทีเดียว
อย่าให้คุณครูต้องเราเดินไปดูนะนักเรียน
เดินไม่ได้นะครับ ผิดกติกานะครับ
5 ใน 4สุดท้ายเราจะเดินไปดู ตรวจความเรียบร้อย
อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
เดี๋ยวจะเอาไม้เรียวไปตี
เพราะวันนี้เราเป็นทีมคุณครูเรานัดประชุมกัน
ประชุมไล่พิธีกร
อันนี้เราต้องแยกประชุมเราจะเลิกประชุมกัน
ขอล้างมือหน่อย
เฮ้ยตะหลิวหาย
ตะหลิวอยู่นี่อะ
ตะหลิวหาย
นะ
พี่อันนี้เอาตะหลิวผักบังอยู่ครับพี่
ไม่ถึงไหน
ตะหลิวบังไม่ดีแล้ว
เอาละ
เป็นงู
กี่นาทีแล้ว
อุ้ยอันนี้หน้าตาดีโอเคเลย
โอ้ยตรงนู้นจะเสร็จแล้วนี่ดูเห็นตักทอดอะไรแล้ว
นะเขาทอดเสร็จแล้วแอปเปิลทอดเสร็จแล้วเหลือเวลาอีก13 นาทีแล้วนะฮะ
ใครถาม
ผมอยากบอก
นี่เรายังไม่รู้ว่าเขาทำเมนูอะไรกันบ้างนะแต่เราอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเดินไปดูตอนหลัง
เดายากมากเดายากมาก
โอ้เขาใช้สองกระทะเลยฝั่งนี้ใช้สองกระทะ
เอาสิ
ส้มสองกระทะนะ
ราชินีส้มสองกระทะ
เอาละครับเรามาดูกระทะของน้องแอปเปิลนะครับก็กำลังผัดเส้นใหญ่อยู่แล้วครับผม แล้วก็เอาเส้นจันทร์ลงไปผัดพร้อมกันเลยล่ะครับนั้นส่วนพี่ส้มเช้งแล้วก็เอาเส้นใหญ่ออกมาผัดกับกระทะร้อนๆแล้วล่ะครับผม
โยนช้อนแล้วหนึ่งโยนช้อนแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวโยนตะหลิว
โยนช้อนแล้วหนึ่งแน่จริงโยนกระทะเลย
เดี๋ยว
แอปเปิ้ลอย่าไปยอมพี่ส้มเขาโยนฝายโยนช้อนโยนอะไรอะไรโยนตะหลิว
ฉันได้กลิ่นหอมของความอร่อยแล้วนะ
ไอ้นี่มันทำไมกินได้อะมันต้องลวกใช่ไหม
ไม่ต้องลวกผัดไปเลยก็กินได้แล้ว
ผัดไปเลย
มันสามารถ
แก้วป่ะ
จริงเหรอฮะ ไม่รู้นะถ้าเกิดอะไรขึ้น โทษพี่ไก่นะ
ไม่รู้
ว่าแล้วพี่ส้มเช้งแล้วก็เอาเส้นแก้วลงไปผัดในกระทะกับเส้นใหญ่ต่อเลยทันทีส่วนน้องแอปเปิ้ลแล้วก็ผัดเส้นใหญ่กับเส้นจันทร์ชนิดที่เรียกว่าขูดกระทะกันเลยทีเดียว
เอาดูเส้นเขาสิกรอบน่ากินใช่ไหม
แต่กระทะจีนนะกระทะจีนเอามาผัดเลยเส้นเล็กในไมโครเวฟ
แล้วก็เส้นแก้วอีกด้วยอย่าลืม
ได้เลยขอเส้นเล็กเลยครับ
เอาเลย
เอาเส้นเล็กไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำราดก็ได้อยู่หรอก
ร้อนร้อนนะครับพี่ร้อนร้อนเอาลงเลยไหม
เอาลงเลยมา
อีก9 ปีค่ะอีก9 ปี
ท่าทางน่าจะอร่อยเนาะ
ดูพี่ส้มทำแล้วดูแบบ
ส้มก็
ดูแบบมัดทะแมงมาก
เหมือนร้านนะเหมือนร้าน
ถ้าเราไปก็ยืน
อันนี้ติดกระทะไม่มันเส้นบางๆนะ
เขาจะเอา
ได้ทั้งสองอย่าง
ดูก็รู้ว่าจบยูโดสายดำมา
มากเลย
ดูฝั่งนู้นสินะ
แอปเปิ้ลเขาติดกระทะเขาขูดกระทะแล้วนะ
จะได้กลิ่นหอมของกระทะ
นี่อย่างที่ทราบวันนี้เราแต่งตัวเป็นครู
ค่ะ
เราก็เลยมาดูลาดลาว
เป็นเพียงแค่ผู้ตรวจการค่ะ
ตะโกนถามว่าทำอะไรกันบ้าง
นี่ไม่รู้เรื่อง
แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรเราเลย
จริง
แต่ว่านักเรียนของเรามีความชำนาญการพอสมควร
มีทักษะในการทำอาหารทั้งคู่
มันก็น่ากินนะ
5 นาทีสุดท้ายที่เดินไปดูก็ดูว่าเราเกะกะด้วย อ่ะเดี๋ยวลุ้นค่ะว่าจะรอดหรือจะไม่รอด
ค่ะสักครู่เดียว
เอาแล้ว
ทำอะไรเอ่ยอันนี้งงอยู่
ทำน้ำราดหรือเปล่า
ราดหน้า
สุกี้ใช่ไหม
คนแป้งแล้วด้วย
ราดหน้า
ขั้นสุดท้าย
ราดหน้า3 เส้น
เปิดไม่ได้ค่ะ
ที่เปิด
ต้องมันทำเป็นเห็นไหม
นี่คือเคล็ดลับความอร่อย
มาแล้ว
แอปเปิ้ลนะฮะ
นี่
โยนแล้ว3 ครั้งนะ เดี๋ยวถ้ากินแล้วไม่อร่อยมันจะโยนทิ้งไป
ระวังกระเทียมไหม
อันนี้ play safe แน่นอนอันนี้ play safe
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
อะไรอ่ะ
ปาเปิดได้แล้วแล้ว เต้าเจี้ยว
เอาเจี้ยว ขอบคุณครับ
โอ้ยแอปเปิ้ลใส่จานแล้วนะฮะแอปเปิ้ลใส่จานแล้ว
ได้เวลา
ขอไปดู
ตราและผู้อังคณามา
เอาสิเอาสิ
เอาสิ
น่ากินจริง
ไม่ค่อยสวยเลยเดี๋ยวหากีบอื่นก่อน
ไม่ต้องรีบลูกเวลาอีกนาน
น่ากินอ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ
ปลานี่เอาไว้ทำไมอ่ะเอาเสร็จแล้วเหรอ
เหลือ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วจบเหลือ
เขาให้กินดิบ
เดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านให้กู
เฮ้ยน่ากินเยอะ
โอ้โอ้เอาสิ
เป็นสุกี้
ใส่ไปนิดหน่อยก็ได้ข้างบนพอไม่กิน
ค่อยๆเติม
ไม่ต้องไปยุ่งเขาเขาทำเป็น
เดี๋ยวนะออกมาก็เกะกะเขาเลยมึง
อย่าไปยุ่งใครตาม
นะเขาไม่ได้ว่าผม
เขาไปกูชิงกัน
น่าจะโอเคแล้วนะ
น่าจะโอเคแล้วนะ
เขาแต่งจานดูเขาแต่ง
หวานยังหวานยัง
อันนี้ดูแห้งกรับ
เสร็จแล้วครอบตอนนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนี้เลยกันจะไปครอบที่บ้านเหรอไม่ได้นะ
นึกว่า
สีแดงเสร็จเป็นทีมแรก
ครอบให้ตาดู
เสร็จแล้ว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 
ตักเลยตักเลย
เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้นสิว่า
ใส่ไปหมดเลย
ใส่ไปหมดเลย
โอ้ยังมีเนื้อปลา
คุณแม่เสร็จหรือยังคุณแม่
เขาเสร็จแล้วเราใช้เวลานานมากไปแล้วนะ
เอาแล้ว
เวลาจะหมดแล้วนะ
เขาเป็นแบบ
พริกไทยพริกไทยลูกพริกไทย
นี่
โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ นี่
อ่ะครอบครอบ
นั่นแหละ
สีเขียวเสร็จเป็นทีมที่สอง
โอ้โห
เจ้ามานี่รับของ
เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ทางรายการมี gift set นะครับจากน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับแขกรับเชิญทั้งสอง
ครับคนละหนึ่งกระเช้านะคะ ดูแลไปด้วยลูกโอเคครับปรุงรสให้อร่อยที่บ้านเลยนะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
อร่อยจ้ะ
อุ้ยทำไมของเราเสร็จก่อนมั่นใจมากเลยเหรอ
เฮ้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าได้ชิมแล้วรู้สึกว่าน่าจะผ่าน
น่าจะผ่านพี่ส้มเหรอฮะ
ครับผม
ชิมยังครับ
ชิมแล้วค่ะ
เป็นไงฮะ แอปเปิลเสร็จคนแรกและเมนูนี้มีชื่อว่า
ซุกี้ซุกี้ตึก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 
ตึกตึกเหมือนนกเลย
ค่ะ มันจะไม่ซุกี้ก็ไม่ค่อยซุกี้เท่าไหร่
เป็นซุกี้แห้งเหรอ
ก็ไม่ค่อยแห้งด้วย
นี่คงจัดจานเนาะ
เฮ้ยแต่หอม
ถูกต้อง
แต่หอมนะ
หมายถึงกลิ่นพี่ส้มเหรอ
มันดูแห้งๆมันดูแบบแห้ง
ฉันว่ามันเค็มอ่ะ
เหรอคะ
เอาละ สูสี
ไม่เค็มแต่มันแปลกแปลกแปลก
เค็มเปรี้ยว
มันมีเปรี้ยว
หนูก็ว่าไม่เค็มแต่มันมีรสอะไรก็ไม่รู้
มันอะไรไม่รู้มันมีเปรี้ยวๆขื่นๆ
มันจัดไปหมดอ่ะ
แต่ว่ามันมีซอสปรุงรสด้วยมันอาจจะทำให้เค็มมากขึ้น
เค็มอ่ะสรุปว่าเค็ม
มันตีกันกับรสอ่ะเค็ม
และเปรี้ยวและ
ถุย
คือก็
โอเค
สูสีแล้วเว้ย
คนอื่นก็อมไปเนาะ
แอปเปิ้ลไปแล้ว
ไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวมันต้องไม่เค็มเบอร์เนี้ย
ของพี่ส้มบ้างและเมนูนี้มีชื่อว่า
สามซ่าเข้าครัวมั่วบ้านเพื่อนค่ะ
โอ้ มั่วบ้านเพื่อนด้วย
สามซ่าก็คือสามเส้นไง มากันสามเส้นก็สามซ่า
เส้นใหญ่นี้แบบว่า ผัดเหมือนของฮ่องกงนะแบบอุ้ย
ไม่เคยไปอะค่ะ ผัดแบบกูผัดนี่แหละ
หนึ่งสองจ้ำ ยอมกินนะนึกว่าหมานับ อร่อยอ่ะ อร่อยอุ้ยกลมกล่อม
อุ้ย
ขอใช้ศัพท์ฝรั่งหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
Circle A A Circle A A กลมกล่อม
เอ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 
อร่อยอ่ะ
อร่อย
จนใหญ่อร่อย
ทำไงนะ
คืออันนี้อร่อยมันน่ามาจากน้ำก๊อกของคุณนะคะ อร่อยมากเลย
ลองเส้นแก้วดูนะ เฮ้ย เพลง
เฮ้ย
เส้นแก้ว
อันนี้มันไม่สุกนี่
อ๋อดิบ อันนี้ดิบไม่ต้องแดก
อร่อยอะไปไปไปอร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆ
เส้นใหญ่อร่อย
คณะกรรมการชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
อีเขียวนี่แหละค่ะ
สีเขียวพี่ส้ม จะอธิบายหรือบอกไหม
ไม่อยากชมเขาเลยอ่ะฉันบอกว่าเส้นใหญ่เนี่ยตั้งแต่กินมาเส้นใหญ่เขาทำไมมันอร่อยจังเลย
กรอบไม่แฉะแล้วกรอบ แล้วลงกับน้ำพอดีเลยอร่อยน้ำอร่อยมาก
ฉันมีความรู้สึกว่า น้ำก๊อกที่ studio อร่อย
คืออะไร
ปรุงอะไรก็อร่อย
โชคดีของพี่ได้น้ำก๊อกนั่นแหละ เป็นสต๊อกไง
ชนะเพราะน้ำก๊อกนั่นเองนะฮะพี่ส้มนะครับมาชิงแจ็คพอตกับเราครับ
อร่อยเฉยเลยนะ
เย้พี่ส้มนะครับมาชิงแจ็คพอตกับเรานะครับกติกาง่ายๆครับพี่ส้มเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะฮะส่วน 55 ตัวนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้าค่ะ ถ้าพี่ส้มบอกแล้วหมุนลงแรงๆ
แรงๆเลย
นะครับ 1 2 3
โอ้
เป่าคาถาเป่าคาถา
เฮ้ย
เฮ้ย คุณทาสังมี
4,000 บาท
หายหกนะ
4,000 บาทหาโน่ครับลูกหามาสี่แล้วเหลือกลับบ้าน200 บาทครับ
ไม่รับดีกว่า
รับค่ะอยากได้เงิน
แล้วอย่างนี้
4,000 บาทนั่นเองครับสุดท้ายให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามละครด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลย แล้วที่สำคัญคืออีก 3-4 ตอนก็คือจะจบแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารนะคะ สองทุ่มครึ่งทางช่อง 3 นะคะ มือปราบมหาอุดค่ะ
ใช่พี่เกตกับพี่เต้ยนะเด็ดจริงๆ
กล้ามปึกมากค่ะ
เขาเล่นกันดันโอ้โหสนุก
แน่นจังเลยค่ะ
แน่นตัวอะไรแน่นคะ
อกแน่น
โอเคครับเอาว่าขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับแล้วเวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเธอสวยขึ้นเมน
ฉันไม่ได้เล่นเป็นคนใช้แล้ว
อ๋อเหรอ
ให้มายืนข้างด้วยได้ไหมคะ
นี่พี่เองพี่ยืนตรงนี้เลย
ไม่ค่ะอยากยืนข้าง
อ๋อได้เลยอุ้ยพี่บ้าผู้ชายเหมือนกันนะ
คือเดินไปตลาดหยิบอะไรได้มาก็ซัดเลย
มาผสมใส่
นั่นแหละ
ใช่
ตรงกับรายการ
หยิบอะไรก็ได้แล้วไม่จ่ายตังค์ได้มาก็ทำอะไร
เขาเรียกขโมย
สวยขึ้นเนาะ
ครับพี่เอี้ยง
มากค่ะ
ใส่มันทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่หนูทำน้ำปรุงตรงนี้ก่อนนะหนูไปใส่
เฮ้ยพี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพี่แนะนำเขาหน่อยสิไม่ได้เจ๊งไปแล้วแนะนำไม่ได้
ยังรักยังอยู่
อ่ะเดี๋ยวจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยแล้ว
เอาเป็นว่าได้เกือบเต็มอ่ะ
โอ้โห
หมายถึงคะแนน
โอ้ย
โอ้กรรมการร้องอื้อ
หวานตัด
มีโอกาสอร่อยพี่เอี้ยง มีโอกาส
เค็มหน่อยนะอ่อนเค็ม
อ่อนอ่อน มือไม้อ่อน
<laughs>